ธนาคารปูม้าเขาตะเกียบ และศูนย์การเรียนรู้ เผื่อใครจะส่อง QR code เอาอีกเหรอลูก หมดแล้วมั้ง หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ สนุกเอ้ย เดี๋ยว เราต้องเอาถังไปคืน เดี๋ยวพี่เขาขับรถกลับ
ใช่ใช่เดี๋ยวคุณนาเขาจะขับรถเนาะคุณลุงเขาจะขับรถกลับเรามีของเราเองไม่เป็นไรลูกเราไปคืนนะแล้วเดี๋ยวเราไป โอเค
คืนถัง
หมดนะไม่มี ปล่อยใช่ไหมงั้นนะไปเถอะนะไปปล่อยแล้วนะ
เมื่อกี้ถามพี่เขาว่าลูกปูที่เรามาปล่อยนี่มัน อายุเท่าไหร่ พี่เขาบอกว่า มันเพิ่งออกจากท้องอายุมัน1 วันเอง เพราะว่า ถ้าเลี้ยงต่อไปอ่ะมันจะกินกันเอง เราต้องมาปล่อยให้มันอยู่กับ ธรรมชาติเนาะตามชีวิตของมัน เนี่ย
ถ่ายรูปกับคุณลุงด้วย
ไหนถ่ายเป็นวิดีโอเปล่า
ไปด้วยกันอันนี้ไปถ่ายรูปกับคุณลุงคนที่เขาคอยช่วยเหลือปูกันดีกว่ามาอยากถ่ายด้วยกับเขาอ่ะเขาเป็นคนดีมากเลยอ่ะ ไป
คนไหนคนไหนพี่คนไหน
คนที่ข้างหลังนั่นแหละ
พี่คนนี้ใช่ไหม ขอเป็นถ่ายวิดีโอไปเลยดีกว่า
หรอ ได้เขิน ไปลูก มาขอไปถ่ายรูปกับคุณลุง
หรือว่าถ่ายเป็นรูปก็ได้ไป
ได้ลุงจุกพูดลุงจุก
สวัสดีครับ
พี่อาร์ตมาเร็วพี่ก็อ่านลง YouTube ไป
เดี๋ยวลง YouTube ให้ครับ อันนี้ธนาคารปู
ลุง เอาให้ลุงพูด
อันนี้ลุงจุกเป็นคน
เอาถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ได้ให้ลุงถ่ายรูป
ลุงอ่ะเขาปล่อยจนมือเขาเสีย
ครับ
มือเขาเสียเพราะยกถังปูคนเดียวอ่ะ แล้วแกไม่ได้ว่าเพิ่งทำนะ10 ปีแล้วนะครับ
พี่เขามาปล่อยปูทุก
ผมเพิ่งเข้ามากับด็อกเตอร์เนี่ยประมาณแค่ ปีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมือแกเสียอะไรลุงพูดหน่อยเด็พูดเกี่ยวกับเรื่องธนาคารปูหน่อยเด็
มันเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติของชาวเรือ แต่ว่าเป็นโครงการของกรมประมง
ครับ
เขามาสร้างไว้ให้เราทำทีนี้เราก็สานต่อทำเพื่อ เรือเล็กของเรานี่ไม่ได้จะจับอย่างเดียวเราก็เพาะปล่อยคืนธรรมชาติเพื่อทดแทนให้ระบบมันสมบูรณ์เหมือนเดิม แต่คนเรือเขาก็ตอนนี้เขาว่าดีนะได้ปูกันเยอะเลยอะ
ตอนนี้นี่ปูก็เยอะขึ้น
ได้ ผล ได้เยอะขึ้น
เยอะขึ้นเราหวังให้รอดสักกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ประมาณ 5%
5%
5%
จากปกติถ้ามันเติบโตตามธรรมชาติอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ
ของการปล่อย
1%
เราไม่สามารถเลี้ยงเองได้ลูกปูพวกนี้เลี้ยงเองไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะมันกินแพลงก์ตอน
เพราะว่า กินแพลงก์ตอน
เขา วันเดียวเนาะวันเดียวแล้วก็
มีอายุวันเดียวที่มาปล่อยเนี่ยถ้าเราเลี้ยงเกิน2 วันปั๊บเดี๋ยวมันจะเริ่มกินกันเองแล้วมันจะเริ่มตายแล้วมันจะกินกันเอง
แล้วเราทำปูม้าอย่างเดียวใช่ไหมครับมีปูอื่นด้วยไหม
มันก็
มีปลาหมึกก็มีค่ะ เรามีลูกปลาหมึกก็มี คือเราเพาะทุกอย่าง
ครับ
เพราะทุกอย่างที่ว่าเจอไข่มันมา
อย่าง สมมติว่าถ้าเกิดชายหาดมันเริ่มลงอย่างเงี้ย มันจะมีเริ่มพัดขยะเข้ามาใช่ไหมคะ มันก็จะมีพวกไข่ปลาที่มันติดมาตามขยะอย่างเงี้ย คุณลุงก็จะเอาไปเพาะด้วยใช่
เนี่ยตามคำบึงเนี่ยได้มีไข่ปลาวิ่งเก็บไข่ปลานะไปเพาะ
ไปเที่ยวได้ ที่ตีนเขาตะเกียบ
ครับ
ด้านขวามือนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าธนาคารปูม้าของคุณลุงไปเยี่ยมชมได้ มีพวก
เนี่ยทำอยู่คนเดียว
เกิด
ปลาฉลามปลาอะไรพวกนี้
จากการร่วมมือร่วมใจกันของชาว
ครับ
ใช่
ประมง
พอพี่เขา
ก็
ไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น
มาช่วยแล้วก็ ยัง พอทำได้
เพื่อนๆคนไหนอยากมาปล่อยปูก็เขาตะเกียบซอย 1
ใช่
ตอนเช้าๆสัก 8:30 ก็มากันได้แล้ว
8 โมง 9 โมงทุกวัน
9 โมงเราจะมาตรงเวลา9 โมง
9 โมง
ใช่ครับ
พาเด็กๆมาเล่นได้เด็กก็ชอบมาก
<laughs> เด็กชอบ
เล่นน้ำไปปล่อยปูไปค่ะ
ครับ ครับ เราก็ช่วยกันเผยแพร่เนาะ
ยังขุดปูอยู่เลยเนี่ย
เราก็ ช่วยกันเผยแพร่เนี่ยเขาตะเกียบอยู่ตรงนู้นเนาะ ใครมาหัวหินก็แวะมาได้นะครับ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
พี่ๆเขา มีกิจกรรมให้ปล่อยปูนะ ธนาคารปูม้าเขาตะเกียบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะมาปล่อยตอนเช้าที่ เขาตะเกียบซอย 1ประมาณ 9 โมง น้องๆเด็กๆมาเต็มเลย มาปล่อยปูแล้วก็แมงดาทะเล เราจะเขียน <coughs> ตรงแมงดาทะเลเราจะเขียนชื่อไว้เนาะ
ลูกปูเยอะครับตักได้เลยลูกปูม้าที่เราทาน
มีหมึก แบบกันน้ำเขียนหลังกระดองน้องเขาไว้แล้ว
ได้เลยครับ
พี่เขาบอกว่าถ้าชาวประมงเขาจับได้อ่ะเขาจะไม่กินแล้วเขาจะเอามาคืน ที่ธนาคารเนาะ ลูกปูม้าจะตัวนิดเดียวเอง ตัวเท่า อะไรอ่ะเล็กมากอ่ะเล็กกว่ามินอีกอ่ะ ดูน้องๆชอบพา ลูกๆหลานๆมานี่ ไอตัวเล็กมาด้วยไอริมาด้วย มาปล่อยปูกับแมงดาทะเล เราไปดูเดี๋ยวพาไปดู ลูกปูกัน นี่ เป็นล้านตัว
โลกระวังลื่น
มองแทบไม่เห็นแล้ว
ไอ้นั่นบาดเท้านะครับ
เอานี้ก็ได้เนี่ยเอาถังที่คุณลุงตั้งไว้ให้อ่ะลูก
เลยอมรีหัวหินมาประมาณ1 กิโล เดี๋ยวไปดูลูกปู
สนุกอยู่คนเดียวแล้วคนเดียว ครับ นะ
น้องปูก็จะลงไปในทะเล น้องปูก็จะลงไปในทะเลแล้วก็โตมาเป็นอาหารของพวก คนอีกรอบหนึ่ง
อย่าดราม่า
วงจรชีวิตของน้องปู เมื่อกี้เราปล่อยแมงดาทะเลอุ้ยมีนกด้วย มันมารอกินปลา แฟบ ซอยนี้เป็นซอยเล็กๆเนาะ ข้างอเมซอนจะก่อนถึงอเมซอนนิดเดียวให้เลี้ยวเข้ามาข้างในมีที่จอดรถประมาณสัก10 กว่าคันมั้ง ตอนเช้าๆ เมื่อคืนเราพักตรงนี้ อมรี หัวหิน เช้าๆก็ จะมีเด็กตอนนี้ประมาณ9 โมงกว่า แสงกำลังดี ที่คนเขาลุมๆกันก็คือรถที่พี่เขาเอามาจากธนาคารปูเขาตะเกียบเนาะ เดี๋ยวไปดู มีเยอะเลยมีหลายถังเลย น้องๆชอบมาก เด็กชอบมากดูพาลูกสาวมา ไอ้ สนุกปะลูก สนุกปะเปล่า มีนกด้วยค่ะ นู่น เขาตะเกียบอยู่นู่น เห็นไหม เดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายรูปให้ไหม
มามาจะ ฟังตรงนี้ได้ไหมคะว่า
มันจะปลิวเปล่า นู่นบนศาลา วางตรงนี้ก็ได้มั้ง
เอาอีกไหมลูก
มีเยอะไปปล่อยเยอะๆเลย จริงๆหมอม้าต้องปล่อยเยอะๆ เดี๋ยวเราจะปล่อยลูกปูกับแมงดาทะเล
นี่ป๊าป๊าถือแมงดาทะเล
ที่เขียนไว้ที่เขาบอกว่าที่เจ้าหน้าที่บอกว่า ถ้าชาวประมงจับได้เนี่ยเขาเห็นเขียนอย่างเงี้ยเขาจะไม่จับมากินเขาจะเอามาคืนนะ
โอเค
เห็นไหม ไม่ใช่ว่าเขียนเราเลอะนะอ่ะ
อ่ะไอรีกับป๊าป๊าถือ ปล่อยเลยค่ะ ปล่อยไปแมงดากับป๊าป๊าต้องเข้าไปลึกหน่อย
เดี๋ยวเราจะปล่อยแมงดาเนาะ นี่มาปล่อยแมงดากัน เขาอยากลงน้ำแล้ว
ต้องปล่อยไป
จับนะจับนะ
ต้องโยน
เดี๋ยวปล่อยไป
โยน เขาบอกให้โยนอ่ะ
เดี๋ยว ไปลึกๆไปลึกๆ ไม่ต้องโยนก็ได้อันนี้ปล่อยไว้นะ
เขาบอกให้โยนไปในน้ำเออระวังมันทิ่มแหลมแหลมออกมาเอ้ย
ไปแล้ว ว้ายเอาใหม่เอาใหม่ เย้ เย้ ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง